ปูไข่ดองแช่น้ำปลาร้าพริก100 เม็ดร้อยร้อยเวอร์ เราดูในกระดองมันดูไข่ในกระดองนี่ โอ้ยราดลงไปในกระดองแบบนี้ทุกคนน้ำปลาร้า มากค่ะ โอ้ย ได้แรงออกพี่เบ้าเฮ้อได้แรงออกร้องเพลงตอนกินข้าวได้ผัวแกนะคะก็คืออยากมีผัวแกค่ะ
รีรีนูรีรีนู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 รี ร้อยร้อยเว้ย
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะรีรีนูรีฮะรีนูรีเฮ้เฮ้วันนี้นะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูหรี่ด้วยนะคะทุกคนคะวันนี้หนูหรี่ได้นี่มาให้ดูเราได้ปูไข่ดองมานะคะดูสิไข่เยิ้มๆเลยค่ะอุ้ยน่ากินไหมหนูหรี่นะคะก็เลยคิดว่า แน่ๆก็ได้ปูไข่ดองมานะคะวันนี้เราก็จะทำเมนูปูไข่ดองแช่น้ำปลาร้าพริกกี่เม็ดก็ไม่รู้แต่ว่าน่าจะเผ็ดแน่นอนน่าจะ100 เม็ดไปเลยเดี๋ยวเราไปซื้อวัตถุดิบกันดีกว่าค่ะแล้วก็น้ำปลาร้าที่จะใช้ก็คือเจ้าเดิมแบรนด์เดิมเลยค่ะน้ำปลาร้าตราแม่บุญล้ำนะคะเป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกแต่วันนี้เนี่ยที่บ้านที่เหลืออยู่เหลือแต่ฝาสีเหลืองก็คือน่าจะมีซองฝาคือฝาสีเหลืองไว้สำหรับแกงฝาสีแดงไว้สำหรับทำตำยำแล้วก็ทำพัดใช่ไหมคะตอนนี้เหลือแต่ฝาสีเหลืองแล้วก็เดี๋ยวเราออกไปซื้อฝาสีแดงกันนะคะจะบอกว่าตอนนี้คือไม่จำเป็นต้องสั่งออนไลน์อย่างเดียวนะทุกคนเพราะว่าปกติแล้วเวลาซื้อสั่งออนไลน์ใช่ไหมหรือว่าหาซื้อตามตลาดใช่ไหมแต่ตอนนี้นางมีวางขายในเซเว่นแล้วจ้า ปังมากๆทุกคนน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะคะมีวางขายในเซเว่นใกล้บ้านทุกคนหาซื้อง่ายมาเดี๋ยวเราไปซื้อกันแล้วก็ไปซื้อวัตถุดิบไปซื้อดีปรีหรือว่าพริกนะคะแล้วก็ซื้อพวกผักนอกผักแกมต่างๆแล้วก็ส่วนผสมเดี๋ยวมาทำปูไข่ดองแช่น้ำปลาร้ากันนะคะเดี๋ยวออกไปซื้อก่อนค่ะไปค่ะช่วงนี้นะคะทุกคนอย่าลืมเลยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยทุกคนช่วงนี้โควิดคือแบบว่ามาเคตัวทุกคนมาแล้วก็ช่วงนี้แบบยูทูบเบอร์ในไอดอลหลายคนเป็นกันมากเพราะฉะนั้นออกจากบ้านอย่าลืมนะคะสวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะคะเข้าเซเว่นทุกอย่างจริงๆมันต้องสวมแล้วนะถ้าไม่สวมคือเขาไม่เข้าเซเว่นนะคะโอเคเดี๋ยวไปกันเลยค่ะแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยค่ะไปค่ะลืมดอกแจรถ <laughs> ลืมดอกแจรถเดี๋ยวไปเอาดอกแจก่อน แวะเซเว่นซื้อน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำก่อนจ้าจะบอกว่าตอนนี้นางมีขายที่เซเว่นแล้วเด้อทุกคนไปค่ะเลยเดี๋ยวไปซื้อของที่ลาดต่อค่ะ
นี่ได้มาแล้วนะคะ น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะคะ มีวางขายในเซเว่นทั่วไทยแล้วเด้อวันนี้ซื้อแต่ฝาสีแดงนะคะเพราะว่าสีเหลืองยังมีอยู่ค่ะเราไปทำเหล้าปูดองกันค่ะไปค่ะ นี่นะคะผักที่เราจะไปแก้มนะคะ แล้วก็จะวันนี้ด้วย1ถุง อันนี้เป็นตลาดแบบตลาดเย็นแถวบ้านทุกคน ได้มาแล้วนะจ๊ะ1ถุง ผักล้วนๆ อันนี้เป็นพวกผักพริกแล้วก็เครื่องทำส้มตำเรานะคะ มาดูกันค่ะวัตถุดิบไม่มีอะไรมาเลยนะคะ คือพริกสดนะคะนี่100 เม็ดไปเลยพริกสดปั่นนะคะ ทุกคนค่ะปั่นละเอียดนะคะ จะละเอียดไม่ละเอียดแล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วก็ใช้พริกแห้งด้วยนะคะ
เพื่อความหอมผสมเข้าไปนะคะน้ำมะนาวค่ะ น้ำตาลนะคะทุกคนนะคะ
แล้วก็น้ำปลาร้าฝาสีแดงนะคะ แม่บุญล้ำนะคะ แค่นี้เองเตรียมกะละมังนะคะ แล้วก็เตรียมปูให้เรียบร้อยนะคะ มานะคะ เริ่มจะใส่พริกลงไปก่อนนะคะแล้วแต่ใจชอบเลย วันนี้ก็คือบอกว่า100 เม็ดก็คือ100 เม็ดนะคะ แล้วก็ผสมกับพริกแห้งไปด้วยนะคะ เพิ่มความแบบหอม อุ้ยแล้วต่อไปเราก็ใส่น้ำปลาร้าตาแม่บุญล้ำนะคะ เป็นน้ำปลาร้าโหน่งธรรมชาตินะคะ ก่อนใช้อย่าลืม นี่บอกกันทุกครั้งนะคะ ก่อนใช้ต้องเขย่าก่อนนะคะ เพื่อความนัวและความ เข้าเนื้อนะคุณนะอ่ะเสร็จแล้วเปิดเลย สัดส่วนน้ำปลาร้านะคะ ก็ใส่ตามที่ชอบเลย พอดีพอดีนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มไปนะคะ ประมาณนี้ก่อน ถ้าเกิดว่ามันไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมเอา แล้วก็คน
แล้วก็ต่อไปง่ายๆเลยค่ะ น้ำมะนาวนะคะ หนูดีชอบกินเปรี้ยวก็คือใส่ไปเลยค่ะ2-3 วัก
ง่ายมากบอกเลยวิธีการทำวันนี้นะคะ ใครๆก็ทำตามได้เลยนะคะ
ต่อไปนะคะหลอกเพชรนิดนึงใส่น้ำตาลนะคะชอบว่านก็ใส่ว่านไม่ชอบว่านก็ใส่หน่อยนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้น้ำให้มันมีน้ำนะคะ เราเติมน้ำเปล่าไปก็ได้นะคะ อ่ะจะได้แบบเหลวๆ ใครชอบเหลวๆก็เติมน้ำไป เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะมาค่ะ มาเริ่มชิมค่ะ แพ็ค แต่นัวน้ำปลาร้าหอมมาทุกคนและทุกคนได้ริมรส พอดีแล้วทุกคนเหอะไม่ต้องเติมอะไรเลย ชอบรสนี้อยู่แล้วเพราะว่าแบบเราทำบ่อยอ่ะ หนูหรี่ทำบ่อยมาก็คือรู้มืออยู่แล้วประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปราดไส้ปูนะคะเราก็กินกับผักร่อยๆดีกว่าค่ะไปค่ะร่อยๆเว้ย ราดน้ำปลาร้าของเราลงไปที่ปูเลยให้มันแบบว่าแช่อยู่ข้างใต้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเวลาหนูรีกินน่ะหนูรีจะชอบแบบว่าเอามาจิ้ม เล่นๆแบบนี้เลยอุ้ยน่ากินมาหรือว่าใครชอบแบบราดไปในปูให้มันซึมในปูก็ได้แต่ว่าหนูรีชอบแบบนี้นะคะ อันนี้เลย
มาค่ะทุกคนมาเริ่มกินกันดีกว่าค่ะนี่เลยค่ะร่อยๆเวอร์เมนูปูไข่ดองนะคะราดน้ำปลาร้าหรือว่าแช่น้ำปลาร้าพริกร้อยเม็ดค่ะน้ำปลาร้าเมบุญลำของเราเลยค่ะบอกเลยว่าอยู่ทุกๆคลิปกับข้องหนูรี่เลยนะคะเพราะว่าชอบมากๆค่ะนี่เลยค่ะมีเครื่องไม้หาล้านด้วยนะคะอิสลามทานได้เนาะก็คือเขย่าก่อนนะคะแล้วก็ทำเหมือนที่หนูรี่ทำเลยใครมีเมนูแนะนำอีกก็แนะนำมาได้นะคะแต่ว่าตอนนี้คือเฮนซี่ดีปีคือเริ่มกลัวแล้วเมื่อกี้อาจจะแบบเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ทุกคนน้ำปลาร้าน้ำที่มันเป็นตัวน้ำมานะคะเลนมาอยู่ข้างหลังหมดแล้วนะคะแล้วข้างหน้าก็เหลือแต่ดีปรีทำคือดีอะเราสามารถเทแคงลงมาได้ไหม ขอแคงลงมาก่อนนะนี่ขอแคงให้น้ำมันไหลลงมาก่อนมาเริ่มกินเลยค่ะอ๋อวันนี้หนูรีมีนี่เลยค่ะกินกับข้าวไรเบอรี่นะคะปกติเราจะกินกับข้าวหอมมะลิใช่ไหมแต่ว่าข้าวมะลิไม่ได้หุ้งนะคะข้าวไรซ์เบอรี่นะคะกินแบบสดๆก่อนเลยกับน้ำปลาร้าจุ่มเลียดจุ่มเลียดค่ะมา นี่ให้เลย โอ้ยมา เผ็ดเปรี้ยวนัวเค็มที่สุด ปูซดหมาปูไม่เหม็นข้าวเลยของบ้านสวนริมคลองนะคะคือเขาดองดีมาเขาดองแบบไม่เค็มด้วยนะดองแบบหวานๆแล้วก็อมเค็มนิดๆแล้วมาเจอน้ำปลาร้าหนูหรี่ที่แบบว่าน้ำปลาร้าหนูหรี่วะน้ำปลาร้ามูลำที่มันนัวๆแล้วก็พริกเผ็ดๆแล้วก็ถึงน้ำมะนาวอ่ะหรือเราจะแบบบีบน้ำมะนาวไปในปูนี้เลยว่าเพิ่มอรรถรสในการกิน อยากได้เปรี้ยวอีกก็ เนื้อแบบเจลลี่เลยทุกคนเราดูในกระดองมันดูไข่ในกระดองนี่ โอ้ย ราดลงไปในกระดองแบบนี้ทุกคนน้ำปลาร้า ราดน้ำพริกปลาร้าลงไปแบบนี้เลยค่ะโอ้ยแล้วก็เติมน้ำมะนาวอีกจี๊ด แกะออกมาก่อนโอ้ยพี่เดชเอ้ย นี่ กินคู่กับข้าวค่ะทุกคน โอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะมาค่ะร่อยๆเวอร์ มันผลดีมาก แต่ในคลิปนี้หนูดีจะกินไม่หมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหนูดีจะไปกินต่อในไลฟ์ Facebook นะใครที่แบบว่าดูคลิปหนูดีใน YouTube นะคะก็ดู Facebook ได้เหมือนกันหนูดีมี Facebook นะคะแล้วหนูดีจะไลฟ์สดบ่อยมากพูดคุยกันได้เลยแบบตัวต่อตัวเลยถามตอบถามตอบเลยนะคะ มา ภูมิใจในตัวเองทำน้ำปลาร้าร่อยมาหรือว่าจริงๆแล้วมันร่อยกว่าน้ำปลาร้าอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าสังเกตนะเครื่องปรุงไม่ได้เยอะอะไรมากมายเลยทุกคนง่ายๆแต่ก็แซ่บได้มันมีความมันของตัวปูด้วยไงน้ำปลาร้าที่มันนัวเนาะปกติเอาน้ำปลาร้าทำแกงใต้ทุกคนน้ำปลาร้ารุ่นล้ำอ่ะวันนี้มาทำแบบแซ่บๆอีสานให้ดู แล้วไข่ทุกตัวแล้วมีมันแบบเนี่ย ทุกตัวเลยอะทุกคน จะบอกว่าไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะกินได้เรื่อยๆนะเหมือนน้ำปลาร้ามันนัวแล้วมันดีแล้วมันแบบเหมือนช่วยมันไม่เผ็ดอ่ะหลายคนคือกินไม่เป็นใช่ไหมปูไข่ดองแต่ว่าจะบอกเลยว่าบางคนกินแล้วอาจจะรู้สึกแบบเหมือนจะอ้วกแต่ว่าหนูดีชอบมากวิธีการแก้เลี่ยนคือกินแบบนี้ทุกคนใส่น้ำปลาร้าแล้วก็พริกเผ็ดๆเปรี้ยวๆแล้วบีบมะนาวเปรี้ยวๆอ่ะ ช่วยได้ดีมาก พี่เขาก็แบบว่าตีมาให้แล้วทุกคนร้านนี้ อีกอย่างที่อร่อยมากร้านนี้คือหมึกผัดกะปิอร่อยมากถ้าเกิดใครไปที่ร้านนี้นะสมุทรสาครอยู่แถวมหาชัยนะคะของสดของดีมาก ถ้าใครอยากได้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำราคาง่ายมาช่วงนี้เซเว่นเลยค่ะเซเว่นอีเลฟเว่นเลย ได้แรงออกพี่เบ้าเฮ้อได้แรงออกครู <laughs> ร้องเพลงตอนกินข้าวได้ผัวแกนะคะก็คืออยากมีผัวแกค่ะ ทุกคนไข่มันแล้วก็หวานมากๆเลยอ่ะไม่คาวเลยยิ่งกินกับน้ำปลาร้าเนี่ยไม่เหม็นเลยน้ำปลาร้าที่ทำคือไม่มีกลิ่นเหม็นได้เลยหอมมากแล้วก็มักธรรมชาติด้วย ว้า ให้ดูนี่เยิ้มมากๆเลย ช่วงนี้อยากให้หนูหรี่ไปแบบทำคอนเทนต์กินที่ไหนร้านไหนแนะนำบ้างบอกนะบางคนบอกว่าอยากให้หนูหรี่ทำแกงไตปลาแกงผุ่งปลาได้เลยเดี๋ยวจัดไป กด subscribe กดกระดิ่งไว้เลยเดี๋ยวพลาดนะเพราะว่าคนไม่ได้กดไว้ไงแล้วก็ชอบมาบ่นว่าพี่ไม่ลงคลิปจริงๆลงมาแล้วแต่มันไม่ขึ้น โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวกินต่อในไลฟ์ Facebook นะคะถ้าเกิดว่าใครมี Facebook ก็ตามอยู่ได้ใน Facebook เนาะ IG ก็มี TikTok ก็มีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไปทำตามได้นะคะก็คือซื้อน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำมาเลยเซเว่นแล้วก็ทำตามที่หนูดีบอกร่อยมากใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูดีด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะรีรีนูรีรีนูรีรีนูรีนูรีนูรีรีนูรี
รีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์